สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ พาเพื่อนๆมา ดู โฮญ่าหรือว่าหัวใจทศกัณฐ์นะคะ ใบไม้เป็นรูปหัวใจนะคะ แต่เป็นไม่ใบไม้ด่างนะคะ นี่ค่ะ ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ เกือบเต็มฝ่ามือเลยนะคะ ส่วนอันนี้ใบนิดเดียวนะคะที่ซื้อมา ส่วนอันนี้มาแตกใหม่ที่บ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ ใบเต็มฝ่ามือเลยนะคะ ยิ่งใบนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ เต็มฝ่ามือเลยนะคะ นี่ค่ะ งามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา ขยายพันธุ์นะคะ เขามีการแตก ยอดออกมาใหม่อีกยอดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะขยายง่ายหรือว่าขยายยากนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมได้ตัดเอา เถาของเขาที่เลื้อยยาวไปนะคะ ไปลองชำดู ก็รู้สึกว่าจะติดรากแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมเอามาใส่ไว้ใน กระมังเพาะชำ นี่ค่ะ ดึงออกมาแล้วนะคะ เขามีรากแล้วนะคะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นแผงเลยนะคะ ก็แสดงว่าเราสามารถที่จะปักชำ เถาของเขาได้นะคะ นอกจากใบของเขา ก็มีการขยายพันธุ์ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่บ้านไร่วังพยอมได้ เอาใบของเขานะคะ ไปปักชำไว้ เพราะมีคนแนะนำมาบอกว่าใช้ใบของเขาปักชำก็จะได้เหมือนกันนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เอามาฝากปักชำไว้ใน กระถางเพาะชำของชวนชมนะคะ อันนี้เป็น ยังไม่ เพิ่งจะมีรากตุ่มๆมานิดๆนะคะ ก็ต้องปักไว้ก่อนนะคะ มีโฮญ่าอยู่2ชนิดนะคะ อันนี้เป็นโฮญ่าใบด่างที่ไม่ใช่รูปหัวใจนะคะ ไม่ใช่หัวใจทศกัณฐ์นะคะ แต่ส่วนใบนี้ก็คือโฮญ่าที่เป็นหัวใจทศกัณฐ์นะคะ นี่ค่ะ มีรากแล้วค่ะ ใบแก่แบบนี้มีรากออกแล้วนะคะ เราสามารถที่จะไปปักชำใส่กระถาง เล็กๆได้เลยนะคะ รอให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กระถางเล็กๆนี้ก่อนนะคะ ก็มีขุยมะพร้าว3ส่วนนะคะ ดิน1ส่วนนะคะ แล้วก็จะมีถ่านปนเล็กน้อยนะคะ เพื่อความชุ่มชื้นเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา กิ่งนี้ลงพาดเลยนะคะ อาจจะได้ยินเสียงมโหรีปี่พาทย์นะคะ พอดีที่วัด ใกล้ๆบ้านไร่วังพยอมนะคะ เขามีงานขาวดำกันนะคะ อาจจะมีเสียง มโหรี ดังรบกวนบ้างแทรกเข้ามาบ้างนะคะ อันนี้เราก็จะกดให้แน่นเลยนะคะ เพื่อไม่ให้รากเขา ขยับเขยื้อนนะคะ เขาจะได้ลงไปในนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่กระถางเล็กไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ากระถางนี้ เป็นกระถางแขวนได้นะคะ เราก็สามารถที่จะแขวนได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอา โฮญ่า หัวใจทศกัณฐ์นะคะ เป็นลูกหัวใจนะคะ เป็นไม้ใบด่างนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมเลี้ยงมาเป็นปีแล้วนะคะ กว่าจะได้ต้นโตขนาดนี้นะคะ ตอนที่บ้านไร่วังพยอมได้มานั้น มีแค่ 2-3 ใบเองนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมซื้อมานะคะ ซื้อมาเพื่อการขยายพันธุ์โดยตรงนะคะ ซื้อมาตอนนั้นรู้สึกว่า กระถางเล็กขนาดนี้นะคะ 150 บาท มีใบแบบนี้มาแค่3ใบเองนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมก็เห็นว่าสวยแปลกตา ก็อยากได้นะคะ เดี๋ยวเราก็เรียงไว้แบบนี้นะคะ ใครมีคนรัก จะเอาให้เป็นของขวัญก็ได้นะคะหัวใจที่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ ตามกาลเวลานะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นโฮญ่า อีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นใบด่างเหมือนกันแต่ไม่ใช่หัวใจทศกัณฐ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ปักด้วยใบมีรากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ กระถางกันนะคะ อันนี้ เป็นโฮญ่าด่างธรรมดานะคะ ไม่ใช่หัวใจทศกัณฐ์นะคะ รากเขาแตกดีมากเลยนะคะ ที่ใบนี่ ก็เป็นนั้นว่า ใช้ใบนี้ขยายพันธุ์ได้นะคะ ไม่ต้องใช้เถาก็ใช้ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะว่า อีกเมื่อไหร่เขาจะแตกยอดขึ้นมาหลังจากที่เราย้ายกระถางแล้วนะคะ อันนี้เป็นโฮญ่าใบด่างแต่ไม่ใช่หัวใจทศกัณฐ์นะคะ เป็นโฮญ่าธรรมดาแต่ใบด่างนะคะ แต่เขาก็สวยนะคะ สวยเหมือนกัน ถ้าเขาต้นใหญ่ยิ่งสวยมากเลยนะคะ เขาจะด่างขาวสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะ พาไปดูนะคะ ที่ว่า โฮญ่า ที่เป็นพันธุ์ธรรมดาแบบนี้นะคะ รออีกสักแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่คือโฮญ่าด่างนะคะ เห็นไหมคะ พอใบของเขานี่จะเป็น ขาวทั้งเกือบทั้งใบเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบนี้ขาวหมดทั้งใบเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสองสีนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะคะ ที่ได้มาครั้งแรกเลย ก็กอเล็กนิดเดียวนะคะ ตอนนี้เถาของเขายาวแล้ว ก็มี FC ท่านหนึ่งนะคะ ที่มาเยี่ยมบ้านไร่วังพยอมบอกว่า สามารถที่จะใช้ใบของเขานี้ปักชำได้นะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เลยลองทดลองดูนะคะ ส่วนอันนี้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ยอดนี้เขาแตกขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ แตกขึ้นมายาวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยอดเขา ใบของเขาจะเป็นด่างขาวเยอะมากๆเลยนะคะ ก็มีแตกออกมาหลายยอดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็ว่าจะใช้เถาของเขาขยายพันธุ์ด้วย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ ส่วนอันนี้นะคะที่บ้านไร่วังพยอมได้ ใช้ใบ ลองปักชำดูนะคะ ก็ มีราก ติดสมบูรณ์นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหัวใจทศกัณฐ์นะคะ โฮญ่าลูกหัวใจนะคะ ก็ได้มาแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือต้นแม่พันธุ์นะคะ ใบของเขาจะใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นว่าขยายได้ทั้งสองอย่างนะคะ โดยการทั้งใช้ใบแล้วก็ใช้เถานะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ปักชำย้ายกระถาง โฮญ่าหัวใจทศกัณฐ์กับโฮญ่าใบด่าง ธรรมดานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ